สวัสดีครับวันนี้ก็
สวัสดีครับ วันนี้จะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านไทยที่เกาหลี นี่มากับหนุ่มเกาหลีสุดฮอต
안녕하세요 안녕하세요
ไงลองพูดภาษาเกาหลีดิ
안녕하세요
โอ้
ได้แค่นี้
คำเดียวแล้ว นี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ
นะ
เป็นร้านเล็กๆ
อือฮะ
นั่งกิน
เอเวอร์ตันป่ะ เอเวอร์ตันไอให้เอเวอร์ตันมาเนี่ย
นี่มาตั้ง
หลักจะแซงแมนอยู่
ไอ้สองทีมเลย
จะเป็นเหมือนสตรีทฟู้ดบ้านเราเลย
เรียบร้อยแล้วป่ะ
นี่ก็จะเป็นรายการอาหาร
เสร็จแล้วเนี่ย โอ้นี่มันต้องล่วงหน้าเลยนะครับ
มาแล้วก๋วยเตี๋ยวของเรา
แพงทุกคู่สู้ทุกเหล็ก โอ้
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตก โอ้โห น่ากินมาก อันนี้ก็ของผมใช่ไหม สองถ้วยเลย
ว้าวมาที่สุด
นี่โอ้ย
อะไร
ปลดกระเป๋าก่อน เอาพริกใส่ให้หน่อยดิ โอเค
อ่า
ขอบคุณครับ
ใส่หน่อยมันมันหนึ่งว่าถึงใจก็ ใส่มันกระปุกก็
ห่วยสั่งเรา
แกได้ยินหรือว่าอย่าแดกร้านกูอีกเด้อ
โอ้พอแล้ว
ปรุงซะมันนะ อืม
เอามีมะนาวไหม ชิมก่อน
มาแล้ว
สั่นไหมต้องสั่นไหมสั่นเหมือนนะ คนนั้นไหม
เออ
กินสั่นอย่างนี้
เอาเอารองเท้าวะ
พี่อะไรนะ ที่เขาทำ
เอากินกับขวดน้ำปลาให้เบิ้ลเนี่ยนะ
กินก๋วยเตี๋ยวกับขวดน้ำปลา
เห็นว่าอะไรไหมกินกับก๋วยเตี๋ยวไหม
ต้องสั่นใช่ไหม
กินกับขวดน้ำปลาให้อยู่เลยสิ
ไม่พายก็ได้ไอ้กษัตริย์
อร่อยสุดยอดเลย ดูเนื้อเน้นๆ
ว้าวชินจ้า
อ๋อมัชชอ อันนี้เนื้อเน้นๆ
ตกใจหมดนึกว่าโตล้ม อืม
นี่ ร้าน
รสหวานรับประทานง่าย
ขาประจำ เอามาดิ
เขาใส่อย่างนี้เหรอ
โอ
เออเห็นทำไมเขาชอบใส่วะ
้
ลองใส่ดู ผมไม่เคยใส่เลยผม ใส่ดู เห็น เอาร้านก๋วยเตี๋ยวทำไมมีอันนี้ใส่ด้วยวะ
ให้มันเปรี้ยวๆมันจะหวานๆเปรี้ยวๆ พี่แมนแกซื้อไปเป็นกล่องซอสพริก
เอาไปไว้ให้ก่อน ผมว่าแกไม่ออกมา ออกมาก็หมด
ได้เยอะมากเลยทุกคน มาเด้อครับ มากินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อ หากินยากได้อยู่ในเกาหลีเนาะ
เนี่ย
หาร้านไทยโคตรยากเลย
อืม นี่
เออ
ไม่เขากล้องวะ
เมื่อหลังมีสองร้าน
อ๋อ <laughs> จบไปแล้ว <laughs> ได้บอกว่าหาไม่ยากข้างหลังมีสองร้าน
ข้างหลังมีสองร้าน
<laughs> หาร้านที่อร่อยไม่มันหายากไง
ไม่ร้านที่อร่อยหมายถึงร้านที่อร่อยไม่ใช่ร้านไทยแบบนั้น แต่ว่าร้านนี้อร่อย ถูกละ
จบเลยนะ
โดนเผย โดนเปิดเผยข้อมูล หืม แซ่บโพด ลูกค้าเริ่มมาแล้ว มากับพี่ชาย
ใส่พูดภาษาไทย
อร่อยไหมครับ
อ๋อเหมือนกันแซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บอีหลีครับ
แซ่บที่จะทุกคนถามเลย อืม
น้ำเข้มข้น หมดเกลี้ยงเลย ครับ
แซ่บนัวแซ่บนัว
ลูกค้าเยอะมาก เต็มเลย ร้านเล็กๆแต่ว่าลูกค้าเต็มเลย จ่ายตังค์จ่ายตังค์กินเสร็จแล้ว เอาไปให้เฮียจ่าย เสร็จพอดีหมดเกลี้ยง อร่อยมาก